สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยสูตร1เม็ดเดียวเนาะงวดประจำวันที่ 27 กันยายน 2564 พี่น้องดูเขียนเดือนก็เขียนผิดได้เมื่อคืนนะ เขียนเดือนผิด ก่อนจะไปรับชมของวันที่ 27 กันยาเนาะก็มาดูผลสรุปของวันที่26 กันก่อนนะคะ 26 หน่วยเฉพาะกิจออก 247 นะคะพี่น้องจ๋า47 น้องหวึงก็หลุดไปเนาะเพราะว่าให้วิ่งรูดที่ 5 นะคะ ส่วนล่าง 23 23 ตัวเด่นมานะคะพี่น้องจ๋า พิเศษบนออก 655 นะคะ เด่น 5 มานะคะ วิ่งรูด 5 มา 55 เข้าตัวที่ชอบด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตัวที่ชอบด้วยเนาะส่วนล่าง 54 นะคะ54 ก็เข้านะคะ พี่น้องจ๋าน้อยพิเศษเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ นอกนั้นก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้มาพิเศษอย่างเดียวนะคะ ทั้งบนทั้งล่างตรงๆนะคะ ก็ยินดีกับท่านที่ตามฮานอยสูตร1เม็ดเดียวด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าผู้ใดโชคดีก็คอมเมนต์บอกน้องหวึงด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำแนวทางต่อไปเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ 27 นะคะ วันที่ 27 กันยายนนะคะ ดูพี่น้องเมื่อคืนเขียนเดือนผิดได้ยังไงเนาะน้องหวึงนี่ลงเดือนละ ฮานอยสูตร1นะคะ เม็ดเดียว เด่น วิ่งรูดนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะพี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สำหรับของวันที่ 27 นะคะพี่น้องจ๋า น้องหวึงก็จะให้เด่นที่ 6 กับ 8 นะคะ เด่นที่ 6 กับ 8 รูดนะคะพี่น้องจ๋า รูดที่6นะคะ มาเจาะ6รูด6กันนะคะ6ก็จะมี60 61 62 63 64 65 66 67 68 69นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าใครชื่นชอบก็ตามได้นะคะถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะพี่น้องจ๋าหรือจะชอบถ้าชอบ8ก็สามารถรูด8ได้นะคะ สำหรับ6ที่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋า62 64 67 68แล้วก็69นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าใครชื่นชอบก็จดได้แคปได้นะคะพี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะพี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ถ้าใครชอบ8รูด8ได้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องจ๋าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องบึงลงนะคะ สุดท้ายนี้น้องบึงก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ